โหอันนี้สวยมากเลยค่ะ
อื
อู้
อ
คืออะไรอ่ะได้ไหมคะแม่ปุ๋ยว่าได้อยู่นะ
อื อได้ หนูแย้มอุตส่าห์ทำนะหนูยิ้ม YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้เราจะทำปุ๊ปุ๊ ไม่ใช่ปุ๊ปุ๊นั่นมัน
ทำพลุในครีมโกนหนวดนะคะอุปกรณ์ก็มีอะไรเอ่ยอันนี้เขาเรียกเป็นเหมือนอะที่ที่ปาดครีมอะที่ปาดหน้าครีมเค้กให้มันเนียนๆนะคะและครีมโกนหนวดนะคะแล้วก็ไม้จิ้มฟันแล้วก็สีอันดับแรกนะคะเราต้องมาเขย่าครีมโกนหนวดแล้วก็ฉีดครีมโกนหนวดใส่ใน
ฟอง มีดหั่นค่ะขนมปัง ฉีดแบบไหนก็ได้เลยเหรอ
ฉีดฉีดลงไปพอฉีดลงไปแล้วเราก็จะใช้เนี่ยปาดให้มันเรียบๆค่ะเขย่าเขย่าก่อนเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเอาพองนะเอาไม่ใช่อย่างนี้ค่ะเราต้องทำแบบอย่างนี้ ปาดอย่างนี้ค่ะ
อ่า
ปาดให้เรียบๆนะคะเหมือนปาดหน้าเค้กอะค่ะอันนั้นตัวเองคนแล้วมันเป็นก้อนเลยอะ เห็นไหมคะแม่ปุ๋ยทำให้เรียบๆแล้วนะคะและจะมีด้านข้างที่ฉีดใหม่ให้หนูยิ้มหนูแย้มทำเองนะคะอ่าเกลี่ยเกลี่ย อย่ากดลงไปแรงเกินถ้ากดลงไปแรงเกินมันก็จะขูดออกมาทั้งหมดใช่ไหมคะ
อ่า
อย่างตรงนี้เนาะ แล้วก็เหมือน ปาดไป
อ่ายังไม่รู้ว่าจับต้องจับมีดเฉียงๆนี่
ปาดไป อ๋อโอเคค่ะได้ได้อะจับไว้ จับนิดเฉียงเฉียง จับนี้ค่ะตรงๆขูดไป อ่าเนียนขึ้นมาแล้วนะคะเห็นไหมเห็นไหมเนียนขึ้นมาแล้วและอันดับต่อไปนะคะขยับไปนิดนึง
ขอสีชมพู
แม่ปุ๋ยจะ
ตักสักทีเลยเหรอ
แม่ปุ๋ยจะทำให้ดูก่อนนะคะอันดับแรกเราจะใช้สี finger paint แล้วก็ใส่ลงไปในนี้นะ ลงไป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 เร็ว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 นี่ เอาเยอะๆนี่เป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟัน
จิ้มเป็นรู
ดูนะ
เคลียร์ใช่ไหม
เหมือนไหม
อ่าฮะ
เหมือนผู้ไหม
อ่าฮะ
อ่าฮะเหมือนผู้กำลังแตกตูมอย่างนี้เลยโอเค
จะไม่รู้แล้วว่าจะทำอะไรมันจะสวยมากเลยนะ
อ่ะ อ๋ออย่างนั้นแหละเขย่าลงไปนิดหน่อยโอเคเอามาจิ้มฟันค่ะ
เราต้องช่วยกันตกแต่งให้พลุนี้มันสวยที่สุด
ใช่ผู้เต็มเลยนะดูของหนูยิ้มนะ จับอย่างนี้ก็ได้ค่ะอ่าอย่าไปอย่าโดนข้างล่างเกินนะคะให้มันอยู่บนบนนิดนึงมันจะได้ดูดเอาสีมากวาดเอาสีมา ปึ๊บ นี่โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหสีชมพูสวยเลยอ่ะดูของแม่ปุ๋ยสีแดง ของหนูยิ้มเป็นรวมสีนะคะอ่ะหนูยิ้มทำสีต่อไป
เหลืองหน่อยเหลืองหน่อยเหลืองสุดท้ายแล้วสีสุดท้ายแล้วคือเหลืองลองสีดำ
ทำให้กระจายเต็มเลยนะคะ เอาสีอะไรดี เอาได้สีดำ <laughs> นี่รวมสีค่ะ
ทำไมสีดำมันเป็นน้ำ
ได้ได้ได้
กระเด็น
ไหน เอ้ยเดี๋ยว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 
เหมือน
โอเค
มันเป็นเหมือนตัวหนังสือภาษาจีนคำว่าฉาวเลยนะ
อ่าได้แล้วค่ะ
ดูไหม
ปะทำต่อเอาแล้วเรนโบว์เรนโบว์ ว้าว โอ้โห โอ้โห ไปอีกยาวๆเลยปุ๊
โอ้ยแม่โอ้ยมัน
ปุ๊แตกยาวๆปุ๊บ เฮ้ยหนูยิ้มสีดำอ้าวผู้สีดำผู้สีดำ นี่ผู้สีดำผู้สีดำโอ้โห แมงมุมยายแมงมุมหรือเปล่าเนี่ยยายแมงมุมเอาสีต่อไปค่ะตอนนี้ท้องฟ้าของเราจะเต็มไปด้วยพลุนะคะ
โมอ่ะ
นี่เอาวางข้างล่างเลย เอาสีวางข้างล่างเลยค่ะ
อ๋อมันจะทำใยแมง
นี่
พลุเหมือนใยแมงมุมอ๋อ ในการใช้สีดำ
นี่นี่
สีม่วงไม่ค่อยมี มันต้องใช้ดำเยอะๆเลยนะรู้ไหม
ไม่ค่อยมี นี่ ฮึบ โอ้โหอันนี้หนูย้ำทำหัวใจเหรอคะ
ค่ะ
เอาละนะดูสีม่วงสีม่วง
ว้า
ว้าว
ว
โหม่วงกับดำ โอ้โห ว้าวโอ้โหสีดำเข้มเลยอ่ะอย่างเข้มเลย
จะทำพลุรูปใยแมงมุมนะอันเนี้ย
โอ้โอ้นี่นี่นี่ใยแมงมุมค่ะ อ้าวโหดูหนูแย้มทำใยแมงมุมอ่ะ
นั่นเป็นใยแมงมุมแบบเดียวเท่าที่ยังทำได้เลยนะทำสีฟ้าล้วนเลย
ไม่มีใครเคย โอ้โหสีฟ้าล้วนเหรอคะ นี่นี่โอ้ โอ้โหอันนี้คือสีอะไรคะเนี่ย
ฟ้า
สีฟ้าเหรอคะเนี่ย สีฟ้าจะสวยเลยเนี่ยโหอันนี้สวยมากเลยค่ะโอ้โหนี่พลุใหญ่มากเลยยาวมากเลยอะ ลาก
หานสีดำคนกิน
โอ้โห ว้าวสีมาใหม่สีมาใหม่เรื่อยๆแล้วโอ้มีพลุสีส้มด้วยของเราจะเป็นพลุเรนโบว์หลากหลายสีนี่
ดูหน้าหนูแย้มก่อนก็ได้นะ
<laughs> ไหนอะโอ้โหเปิดซะสีติดแก้มเลยค่ะตอนนี้ก็จะเป็นสีเขียวกับสีส้มนะคะนี่โอ้โหสวยเลยอะโอ้นี่พลุดอกโตเลย
เจอสีอะไรอีกอ่ะ
ดอกอ้วนเลย
ม่วงเดี๋ยวมีเรื่องอ่ะอ๋อมีแล้ว
อันนี้ละโอ้โห
ม่วงของเพื่อนอะ
สวยมากเลยเห็นไหม
เหลืองนี่ยังไม่มี เหลืองมันเหลือง
พลุแตกตูมเลยอ่ะสีอื่นสีอื่นถ้าสีครบแล้วก็ใส่ซ้ำก็ได้รวมสีก็ได้หลายๆสีก็ได้
มันจิ้มฟันมันอยู่ด้านใต้นี้
โหยนี่สวยมากเลยอะค่ะ
เอาอีกเอาลง
โอเคค่ะได้ค่ะอ๋อนี่สีเหลืองว้าวว้าวว้าว
มันต้องใช้ไม้จิ้มฟันขูดยังนะ
อ่าสีม่วงมาละสีม่วงมาละ ใช้ใช้ไม้จิ้มฟันขูดได้นะคะหนูยิ้มเอาหลายๆสีก็ได้นะคะเป็นรวมสีอย่างนี้ก็ได้ค่ะโอ้โหอันนี้ยายแมงมุมมีสีแดงด้วย โอ้โหสีน้ำเงินดอกใหญ่มากเลย
โอ้ยหนูยิ้มเอาโดนของกันทำไม
ได้ไหมคะแม่ปุ๋ยว่าได้อยู่นะ
ไม่ ได้ หนูแย้มอุตส่าห์ทำนะหนูยิ้มมันเป็นอันที่สวยที่สุดด้วยเพราะหนูแย้มเอาสีขาวไว้ตรงกลำทำให้มันเหมือนเดิมเลยหนูยิ้ม
แม่ว่าให้อภัยกันได้ไหมคะให้อภัยกันไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
โอเคถ้าสมมุติว่าหนูยิ้มอ่ะหนูแย้มไปเผลอทำของหนูยิ้มพังล่ะหนูแย้มจะทำยังไงอ่ะ
มันก็ไม่ให้อภัยมันก็ไม่ให้อภัย
เออไม่ให้อภัยกันไปไม่ให้อภัยกันมานี่เราจะทำยังไงดี เราก็เล่นด้วยกันไม่ได้อะการเล่นด้วยกันมันก็ต้องมีแบบกระทบกระทั่งกันบ้างอ่ะถ้ามันเลอะก็ปล่อยให้มันเลอะมันมันเละเทะก็ปล่อยให้มันเละให้หนูยิ้มซ่อมตามที่ตัวเองทำได้โอเคไหม
อือฮึ
ได้ไหมคะหนูแย้มได้ไหมคะโอเคหนูยิ้มได้ โอ้โหนี่พลุเป็นวงกลมค่ะเออสีส้มสีส้ม
มันจะเอาวงเป็นวงกลมนะ
อ่าเป็นวงกลมหู นี่ไงพลุ
เพราะยิ้มชอบแบบเป็นวงกลม
อ๋อเหรอคะโอ้อย่างนี้ก็สวยแล้วนะ นี่นี่โอ้โหสวยเลยค่ะสวยค่ะ โอ้โหหนูยังทำอะไรโอ้นี่พลุพลุอะไรเนี่ย โอ้โห
ว้า
สวยงามค่ะสวยงามโอ้โหใส่ไหมหรือเปล่าเนาะเหมือนใส่ไหมเลยอะ
ว นี่คือ
ว้าวว้าว
จะทำสีฟ้างั้นก็เลยผสม
ยกขึ้น นะคะเมื่อกี้ยกขึ้นเหมือนใส่ไหมเลยอะ
นี่ผสมกับสีส้ม
โอ้ยสวยค่ะสวยค่ะเหมือนใส่ไหมเลย
ใครอยากได้แดงนี้ผสมกับสีส้มเอาไม้แดงเนี้ย
นี่แดงผสมกับสีส้มคือพลุของเรานะคะแบบมีลวดลายต่างๆแบบกระจุยกระจายมากเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่เป็นพลุแบบแตกกระจาย มีพลุวงกลมเป็นแบบวงกลมจุดๆอันนี้เป็นพลุเรนโบว์รวมสีพลุหัวใจก็มี พลุใยแมงมุมก็มาโอ้โหมีสีแดงด้วยโอ้โหพลุหนูแย้มบอกว่าพลุตัววายก็มาโอ้โห
แอปเปิลก็มา
โอ้โหพลุนี่พลุแอปเปิลนะคะพลุแอปเปิลโอ้หนูยิ้มอะไรอ่ะมีสีขาวอยู่ตรงกลางด้วย แค่นี้เหรอคะเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จยังขอสีเปลี่ยนสีได้ไหม
โอเคได้ค่ะ
ยังขอเปลี่ยนขอสีส้มหน่อยแม่เว้ย
ได้ค่ะนี่นี่ โอ้โหมีออกไปข้างนอกอย่างนี้ด้วย โอ้โหแต่สวยงามนะมองภาพรวมๆอย่างเงี้ยดูสิโอ้หนูยิ้มทำอะไรอ่ะ โอ้โหมีแบบก้นหอยก้นหอยลากออกมา เลื้อยๆปลาหมึกปลาหมึก
ถูกต้อง
โอ้จริงเหรอโอ้โหแม่ปุ๋ยเก่งอ่ะ
เสร็จแล้ว
ทายถูกด้วยปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกยักษ์ส้มแล้วก็มีสีฟ้าสีน้ำเงิน
อันนี้สามารถเป็นได้หลายแบบตามจินตนาการของ
เดี๋ยวยิ้มอยากขยับ
อ๋อเหรอคะ
แม่อุ๋ยคิดว่าอะไรคิดว่าจะเป็นอะไร
ขยับ
อ่ายังไม่รู้เลยค่ะแครอท
ผิด
ไม่ใช่โหก็เห็นสีส้มๆไงคะ ก็คิดว่าแครอท
ยังว่าแม่อุ๋ยอะนึกออกหลังจากยังทำเสร็จ
อืม ดอกไม้ดอกไม้ใช่ไหม
ผิด
ไม่ใช่หรอคิดว่าตรงนี้เป็นกลีบดอกไง สีฟ้ากับสีม่วงคิดว่าเป็นกลีบดอก
ผิด
อะไรอ่ะ <laughs> หนูยิ้มมาทายด้วยกันเร็ว
แครอท
แม่ปุ๋ยก็ทายแครอทแม่ปุ๋ยว่าช่อดอกไม้
ผิด
อ้าว คือตรงนี้ที่จับไงตรงนี้เป็นดอกไม้โอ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 ้ลมลม
ขอสีแดง
ไปเล่นปิดไปละ
อ่ะไปเล่นปิดป่ายรอ
กับสี ขอสีแดงกับสีดำหน่อยแดงดำ
แดง ดำ อึ๊บโอเคแล้วนะพอแล้วนะคะ
ค่ะ
ไอศครีม
ถูกต้อง
เอ้ยหนูยิ้มแม่ปุ๋ยทายถูก
ไอศครีม
อันนี้คือที่จับนะสีส้มๆมาตรงนี้คือก้อนไอศครีมสองก้อนใช่ไหมคะเอาสามก้อน และตรงนี้เชอรี่
ใช้เวลานานมากคือ
โหสวยมากสวยมาก ไอศครีมถึงเวลาที่เราจะมาเล่นเลอะเทอะเละเทะแล้วนะคะ
ห้ามทำไอศครีมของหนูแย้มพังนะ
อ้าวโอ้โห
เย้มขอถ่ายรูปไอศครีมไว้ก่อนอยู่นิ่งๆแล้วถ่ายรูปไอศครีม
โอเคค่ะโอ้โหดูหนูยิ้มโอ้โหหนูยิ้มหนูยิ้มจะกวนแป้งเหรอคะโอ้โหสีสวยมากเลยอะค่ะ
ปะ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  ปะปะปะ
หนึ่ง
บาดแป้ง
จับมาเป็นก้อนสิ โอ้โหครีมโกนหนวดนี่ครีมโกนหนวดของจริงโอ้โหให้ค่ะคะขอไอศครีมค่ะหนึ่งค่ะ ขอพูนๆเลยนะคะ ขอพูนๆเลยค่ะ โอ้โห
แป๊บนึงค่ะเอาเนื้อแน่นๆเหรอคะ
เอาค่ะเอาเนื้อแน่นๆแล้วก็พูนๆด้วยนะคะ
ทำด้วยเพื่อเล่นด้วย
เอาเนื้อแน่นๆพูนๆนะคะ เอาเนื้อแน่นๆพูนๆนะคะ โอ้โห
อยากทำด้วยโอ้ยไม้จิ้มฟันอยู่ในนี้
แน่น โอ้โหมาจิ้มฟันอย่างนี้ระวังที่มือนะคะโอ้ น่าทานมากเลยค่ะ หมดเลย
คนกินครีมโกนหนวดนะ
กินได้ไหมคะ กินไม่ได้มันเป็นสารเคมีค่ะนี่เราสมมุติกินเฉยๆค่ะ หมดเลย
อื
อู้
อ
คืออะไรอ่ะ
ทำความสะอาด
โอเคทำความสะอาดค่ะตรงนี้ไม่ใช่มีดนะคะมันเป็นเหมือน ที่ปาดหน้าเค้กค่ะ ยิ้ม แล้วทำเป็นก้อนๆแล้วไปโยนขึ้นฟ้ามันจะขึ้นไหมไปเร็วๆอยากรู้มากเลยต้องทำเป็นก้อนๆก่อนนะแย้มเดี๋ยวยิ้มเขาจะโยน ฟุ๊บ <laughs> หนูยิ้มหนูยิ้มมาเหยียบดิหนูยิ้มปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห โอ้ยติดเท้าเลย
อยากจะ
<laughs> มีอยู่ตัวเองมาทำสิเอาลูกโตๆนะลูกโตๆนะลูดลูดมือลูดมือ เอานะ หนึ่ง สองสาม โอ้ยนี่รับได้รับได้รับได้หนึ่งสอง
อยากกระโดดทับมัน
สาม โอ้ยโดนแก้มโดนแก้มอ่ะหนูย้ำจะทำบ้างลูกโตๆเลยนะโอ้ยล้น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 
นี่ได้ไหม
ได้ได้ ลูดมือด้วยนะเอาแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
อ๋อติดมือติดมือ
เฮ้ย
ว้าว ไม่ทันได้โยนตกซะก่อน โอ้
เดี๋ยวจะโยนแล้วก็กระโดดทับนะ
โอเคได้ค่ะ โยนอุ๊บไอ้อยู่ไหนอะอยู่นี่เฮ้ยมันดื๋ยดื๋ย
ง่ายดีมาก
เอ้ยมันดื๋ยมาก เฮ้ยหนูยิ้มเปิดน้ำแล้วหนูยิ้มไปล้างตรงนู้นด้วยนะคะเดี๋ยวเล่นแล้วก็ต้องล้างทำความสะอาดด้วยนะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเนาะบ๊ายบายค่ะ ว้าวบ๊ายบายเพื่อนๆแล้วบ๊ายบาย